สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ซึ่งเป็นดวงความรักนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เช่นเดิมค่ะ การทำนายเป็นแบบภาพรวมนะคะ ดังนั้นหน้าไพ่นะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้คุณนะคะ รับไปแต่พลังงานที่ดี แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะเปิดไพ่นะคะ แบงก์ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ ช่อง Whisper Tarot นะคะ ได้มียอดผู้ติดตามนะคะ ห้าพัน คนแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแบงค์ค่ะ แบงก์ก็ได้ออกแบบนะคะ wallpaper นะคะ เสริมดวงด้านต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณน้ำใจนะคะของทุกคน คุณสามารถเข้าไปที่แถบชุมชนนะคะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดนะคะ wallpaper นะคะ ด้านต่างๆได้เลยค่ะ ก็จะมีวิธีแนะนำนะคะ การใช้หรือว่าช่วงเวลาต่างๆให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ การเปิดไพ่กันเลยค่ะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มต้นที่ energy นะคะ ของคุณก่อนนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ ว่าตอนนี้ energy ของคุณความรู้สึกนึกคิดนะคะ ต่างๆที่โดดเด่นเป็นอย่างไรค่ะ Seven of Cups ค่ะ Seven of Pentacles Ace of Cups ค่ะ Two of Cups และ Queen of Pentacles ค่ะ สำหรับ Energy ของคุณนะคะ ในตอนนี้นะคะ มันเป็น Energy ของเหมือนคุณนะคะ ตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะ ซึ่งการตัดสินใจเลือกไม่ได้อาจจะมีความลังเลอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้มันก็เลยทำให้คุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับกำลังคิดนะคะ ไต่ตรองเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ต่างๆที่มันผ่านมานะคะ ในอดีตว่าเออมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนมีเหมือนไม่สิ่งที่คุณจะต้องเลือกนะคะ ต้องตัดสินใจนะคะ แล้วก็เอ่อ energy ใบถัดมานะคะ ดูเหมือนว่าเอ่อจริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์นี้เออคุณกับเขานะคะ อาจจะเหมือนกับอยู่ในช่วงของการห่างหรือการเบรกกันแล้วก็ได้ในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะว่าเออขอตกลงกันก็ได้นะคะ มีขอห่างกันก่อนสักพักหนึ่ง เพราะว่าเหมือนมีคนนะคะ คนใดคนหนึ่งที่เลือกเดินนะคะ ออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ เพราะว่าพลังงานใบนี้ขึ้นที่คุณนะคะ เดินออกไปทั้งๆที่ยังมีความรักค่ะ ให้กับเขาอยู่นะคะ แต่ว่ามันอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆขึ้นมานะคะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะเลือกที่จะเหมือนกับขอขอพักก่อนแล้วกันนะคะ ขอ ก้าวออกมาก่อนนะคะในตอนนี้ซึ่งถ้ามองจากหน้าไพ่นะคะปัญหาอุปสรรคที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็อาจจะเป็นในบางท่านบางกรณีนะคะ คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของทางเลือกตัวเลือกก็ได้ค่ะนะคะเขาคนนั้นที่คนที่คุณดิวอยู่ด้วยเขาอาจจะมี คนมาสานสัมพันธ์ด้วยหลายๆคนนะคะมันก็เลยอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการลักษณะแบบนี้คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมานะคะสำหรับ energy ในตอนนี้ของคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะไปโฟกัสนะคะในเรื่องของการงานการเงินตอนนี้เหมือนคุณก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของความรักนะคะแบบเหมือนเป็นเป็นรองลงไปอะค่ะซึ่งตอนนี้มันก็เป็นช่วงที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินทีเดียวเลยนะคะเป็นช่วงที่คุณแบบมีเสน่ห์ขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดู energy ในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างค่ะว่า เขาคนนั้นนะคะ ในตอนนี้นะคะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะว่าตอนนี้ energy ของเขาค่ะเป็นอย่างไรค่ะ มีพลังงานของ Four of Wands ค่ะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำค่ะมีพลังงานของ Five of Cups นะคะมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุดินค่ะ พฤษภมังกรกันนะคะมีพลังงานของทั้งสิบเหรียญแล้วก็หกเหรียญเลยนะคะใบสุดท้ายค่ะ มีพลังงานของ The Empress ค่ะ สำหรับ Energy ของเขานะคะในตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะไปโฟกัสนะคะในเรื่องของการงานการเงินอาจจะเป็นในเรื่องของการงานที่เขาจะพยายามเหมือนกับสร้างความมั่นคงนะคะให้กับชีวิตของเขาเองคือตอนนี้เขาไปโฟกัสนะคะในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าน่าจะเป็นเพราะว่า เอ่อเหมือนกับคุณกับเขาเนาะได้มีการห่างนะคะหรือเบรกความสัมพันธ์กันไปเขาก็เลยไปโฟกัสเรื่องงานแล้วก็พยายามเหมือนอยู่แบบพยายามเป็นตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองด้วยแต่ว่าในใจเขาอะค่ะเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะเขายังนึกถึงเรื่องในอดีตต่างๆเนาะระหว่างคุณกับเขานะคะเนี่ยเขายังมองเอ่อตัวถ้วยที่มันยังล้มลงอยู่เลยนะคะเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะเจ็บปวดใจเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังคิดถึงคุณมากๆเพราะว่า เอ่อเขานะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวของเขาแล้วก็จริงๆแล้วตัวเขาอะค่ะอาจจะมีแบบเหมือนมีความคิดเลยนะคะว่า คุณเนี่ยแหละจะเป็นคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวเนาะที่แบบมีความมั่นคงนะคะด้วยกันเนี่ยมีทั้งคุณพ่อคุณแม่มีคุณลูกนะคะแล้วก็มีคุณปู่คุณย่าทั้งหลายนะอยู่เป็นครอบครัวที่มีความแบบ สมบูรณ์นะคะทั้งในเรื่องของทรัพย์สินอ่านะคะแล้วก็เรื่องของความสุขเลยนี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็เขารู้สึกว่าที่เขาคิดอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณน่ะเปรียบเสมือนแบบเป็น The Empress ของเขาเป็นหนึ่งในใจเขานะคะแล้วก็ในตอนนี้นอกจากความทุกข์ความเศร้าความคิดถึงนะคะหลังจากที่เบรกห่างกันไปเนี่ยเขานะอยากให้มีการให้อภัยกันด้วยนะคะเพราะมีพลังงานของหกเหรียญขึ้นมา เอ่อเขาน่าจะอยากจะกลับไปเป็นครอบครัวกลับไปเป็นแบบเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะเพื่อสร้างครอบครัวที่ที่มีความสุขด้วยกันอีกนะคะเพราะว่าตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าคุณนะคะเป็นคนที่รักเขาที่สุดนะคะดีกับเขาที่สุดนะคะแล้วก็จากหน้าไพ่นี้นะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หรือว่าอุปสรรคที่ผ่านมาในอดีตอาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมีคนที่ให้นะคะหรือว่ารับเนาะในเรื่องของการเอาใจใส่ดูแลต่างๆที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะอาจจะทำให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะรู้สึกน้อยใจอยู่เหมือนกันที่อีกฝ่ายอาจจะไปให้ความสำคัญในเรื่องอื่นนะคะมากกว่านะคะให้ความสำคัญกับกับเอ่ออีกฝ่ายหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น energy นะคะสำหรับในฝั่งเขาแล้วก็ในฝั่งของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดูสถานการณ์นะคะในภาพรวมและแนวโน้มกันค่ะสำหรับสถานการณ์นะคะในภาพรวมนะคะตอนนี้ได้พลังงานหลักเลยนะคะก็คือได้พลังงานของสองดาบอืมมันมีในมันเป็น energy ของจะต้องมีการที่คุณจะต้องมีการเลือกเนาะหรือมีการตัดสินใจจริงๆนะคะซึ่งคุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนยังตัดสินใจไม่ได้ยังมีความลังเลอยู่นะคะแล้วก็คนที่คุณดิวด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมันมันเหมือนมันมี passion ต่อกันเนาะมันมีแบบเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะคะแต่ว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่มันมีความทุกข์ด้วยนะคะในอดีตที่ผ่านมาเอ่อมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะคิดมากด้วยหวาดระแวงด้วยนะคะในเรื่องของความเครียดวิตกกังวลต่างๆอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากการที่คุณกับเขานะคะอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีปัญหากันในเรื่องของการสื่อสารได้นะคะเอ่อเหมือนกับว่าเวลาคุยกันน่ะมันจะลงเอยด้วยอาจจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะซะทุกทีก็ได้เหมือนคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แล้วก็จะเกิดเรื่องแบบกลายเป็นความขัดแย้งมันก็ทำให้คุณค่อนข้างเครียดเนาะนอนไม่หลับกันเลยนะคะในช่วงเวลากลางคืนนะคะหรือว่าเอ่อนอกจากในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นในลักษณะของอื เหมือนกับคุณรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเท่าไหร่ เหมือนกับเขาอาจจะแบบผุบผุบโผล่โผล่ก็ได้นะคะ มามาไปไปแบบว่าพูดคุยกันวันนี้เจอกันวันนี้แล้วก็หายไป มันแบบมันทำให้คุณรู้สึกระแวงอะค่ะ เหมือนเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นคนรอเขานะคะ คุณก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจ อาจจะแบบระแวงไปว่าเออเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ จากหน้าไพ่ ซึ่งจริงๆในอดีตอะค่ะ จากที่คุณเครียดคุณวิตกกังวลต่างๆอะจริงๆเหมือนคุณนะคะเหมือนพยายามหันเหความสนใจนะคะสนใจไปเรื่องอื่นก็คือคุณไปโฟกัสเนี่ยในเรื่องของการงานการเงินเลยเป็นหลักเหมือนคุณพยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองให้คุณแบบเหมือนคุณพยายามมีความสุขเนาะเอ่อมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองยืนให้ได้ด้วยตัวเองลักษณะนั้นซึ่งแบงค์มองว่าจริงๆคุณน่ะสามารถทำได้แล้วด้วยนะคะตั้งแต่ใน part ในอดีตที่ผ่านมานะคะอาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีการเบรกหรือจบเนาะความสัมพันธ์กันไปแล้วก็ได้เลยนะคะตั้งแต่ part ในอดีตแล้วก็ อาจเนี่ยตัวเขาก็ได้นะคะคุณอาจจะเบรกหรือห่างกันไปแล้วอยู่ดีๆตัวเขาอาจจะกลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาเหมือนกับเอออาจจะกลับเข้ามาขอให้คุณอภัยให้ก็ได้ติดต่อคุณมาก็ได้นะคะเพราะว่าเนี่ยมันเลยเป็นสถานการณ์ปัจจุบันที่ทำให้คุณรู้สึกลังเลใจแล้วไพ่ในตำแหน่งของเขาอะค่ะขึ้นไพ่ Hierophant ด้วย Hierophant หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของการให้อภัยกันนะคะเนี่ยเป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะกลับเข้ามาแล้วนะคะเพื่อมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกลังเลแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ไพ่ The Lover ด้วยมันเป็นลักษณะของคุณมีสิ่งที่จะต้องเลือกตัดสินใจจริงๆค่ะในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ซึ่งเนี่ยอย่างที่แบงค์บอกมองจากหน้าไพ่มันเป็นเรื่องของเขาน่าจะกลับมาให้คุณอภัยให้นะคะซึ่งในการตัดสินใจนะคะคุณก็อยากจะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดเหมือนกันนี่คือไพ่ในตำแหน่งของคุณนะคะ Ace of Swords อยากจะตัดสินใจเหมือนกับให้มันเด็ดขาดหรืออาจจะเป็นในลักษณะว่าถ้าบางท่านนะคะเจอในสถานการณ์ที่เป็นทางเลือกตัวเลือกนะคะคุณก็อาจจะเป็น มีความคิดว่าอยากจะให้เขาคนนั้นเนาะเหมือนกับเด็ดขาดในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะแล้วถ้าคือถ้าเลือกก็ต้องเลือกแบบคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่เนี่ยตัวคุณอยากจะให้มีความชัดเจนเด็ดขาดลงไปในการตัดสินใจค่ะเพราะว่าเขาเนาะอยากจะให้คุณอภัยให้อยากจะกลับมานะคะ กลับมามีความรักเนาะให้กับให้กันอีกนะคะให้มี passion มีความเสน่หาต่อกันอีกแล้วก็เนี่ยตัวเขานะคะเขายังอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวนะคะกับคุณอีกครั้งจริงๆตัวคุณนะคะคุณก็มีความ เอ่ออยากที่จะมีครอบครัวเนาะที่มั่นคงนะคะ มีความสุขนะคะ เช่นเดียวกับที่เขาเขาคิดเหมือนกันนะคะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ พลังงานตอนนี้ไพ่ใบบทสรุปเนาะได้ไพ่ของเก้าคทา มันอาจจะยังเป็นพลังงานของการหวาดระแวงหรือยังลังเลใจนะคะ ระแวงอยู่ว่าเออเขาจะกลับมาคราวนี้เนาะเขาจะดีไหมมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกลังเล ตอนนี้คุณอาจจะกำลังสร้างกำแพงใส่เขาอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ สร้างกำแพงเพราะว่าเออที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือว่าทุกข์ใจเนาะจนถึงขั้นก้าวดาบ คุณก็เลยอาจจะยังเหมือนกับค่อนข้างสร้างกำแพงใส่เขาก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูข้อความในใจจากเขากันนะคะ ว่าถ้าเขาฝากมาบอกคุณได้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณตอนนี้ค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขามองหาคุณนะคะในทุกๆที่เลยนะคะ แล้วก็เขาอยากจะบอกว่าเขารู้นะคะว่าเขาเนี่ยเพิกเฉยต่อความเจ็บปวดของคุณค่ะ เขาต้องการคุณค่ะ เขายังมี ความยังมี passion เนาะให้กับคุณอยู่นะคะ แล้วก็เขารู้ว่าเออมันเป็นความผิดของเขานะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยโทษคุณ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ เขาอยากจะสื่อสารบอกคุณว่าเขาต้องการที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ มา บอกนะคะสถานการณ์นะคะในอนาคตนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงอนาคต สาม เดือนค่ะ ขอทราบค่ะสถานการณ์ค่ะ Ace of Wands ค่ะ Queen of Swords แล้วก็ The High Priestess นะคะสำหรับสถานการณ์ความรักในช่วง สาม เดือนจากนี้นะคะ ในอนาคตก็คือ เอ่อจะมีการติดต่อกลับมานะคะเอ่อเขาน่าจะติดต่อกลับมา โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ที่คุณได้รับข้อความจากเขาคุณอาจจะรู้สึกแปลกใจมากเลยที่เขาติดต่อคุณกลับมานะคะ แล้วก็มันก็เป็นสถานการณ์ว่าพอเขาติดต่อกลับมา คุณก็อาจจะต้องมีเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจเนี่ยแหละ ให้มันเด็ดขาดเนี่ยแหละนะคะ Queen of Swords แล้วก็ Ace of Swords นะคะ ซึ่งการตัดสินใจนะคะ คุณก็อยากจะตัดสินใจเหมือนกับให้มันเด็ดขาดในลักษณะที่ว่าถ้าการที่เขากลับมาเนาะ ถ้ามันเป็นไปในทางที่ดีนะคะ คุณอาจจะเออดีกับเขา แต่ถ้าเกิดว่าคุณ เอ่อรู้สึกว่าถ้ามันจะเป็นไปในทางที่มันไม่ดีนะคะ เหมือนความสัมพันธ์มันจะไม่ได้ดีขึ้นนะคะ จริงๆตัวคุณคุณก็พร้อมที่จะตัดออกไปเหมือนกันนะคะสำหรับความสัมพันธ์นั้น ซึ่งในการตัดสินใจนี้นะคะ คุณอาจจะต้องพยายามลองเหมือนฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังเซนส์นะคะ ฟังเซนส์ในตัวคุณนะคะ เซนส์ในตัวคุณอาจจะบอกมานะคะ ว่าคุณควรจะต้องตัดสินใจอย่างไรค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ Oracle นะคะ ให้คำแนะนำกับคุณกันค่ะ ขอคำแนะนำนะคะจาก Oracle ให้กับชาวสิงห์ค่ะ อืม reconciliation ค่ะ เป็นไปได้จริงๆนะคะว่าเขาจะกลับมานะคะ อันนี้เป็นความหมายของการกลับมาของคนรักเก่านะคะ ที่จะกลับมา ก็ไพ่ก็อาจจะอยากมาแนะนำคุณนะคะ เพิ่มเติมว่าให้คุณนะคะ เอ่อ clear your mind คือเหมือนกับ เหมือนลบเอาพลังงานนะคะ ด้านลบๆเนอะออกไปจากจิตใจคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความเศร้า ความหวาดระแวงอะไรต่างๆนะคะ หรือความหึงหวงอะไรเนี้ย เอาออกไปจากใจนะคะ ให้คุณพยายามดึงพลังงานบวกๆนะคะ เข้าสู่ตัวคุณนะคะ เพราะถ้าเกิดพลังงานบวกๆเข้าสู่ตัวคุณแล้วอะ มันก็จะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปค่ะ ให้ Angel นะคะ มาแนะนำกับคุณค่ะ เพิ่มเติม Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวสิงห์คะ Reconciliation ค่ะ เออ อันนี้ออกมา confirm ถึงสองใบนะคะ เขาน่าจะกลับมาขอให้คุณอภัยให้จริงๆนะคะ อืม แล้วก็มีใบถัดมาด้วยค่ะ ขึ้นว่าเป็นในเรื่องของการให้อภัยและการเรียนรู้นะคะ ไพ่นะคะก็อาจจะอยากมาสื่อสารบอกคุณนะคะว่าให้คุณนะคะปลดปล่อยเนาะ แล้วก็เยียวยาเหตุการณ์ต่างๆในอดีตนะคะ มันออกไปนะคะ ให้คุณให้อภัยตัวเองนะคะ ให้อภัยเหตุการณ์ในอดีตเนอะที่มันผ่านมา หรือว่าให้อภัยตัวเขา ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ อย่างน้อยการให้อภัยเขา ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยในอดีต มันก็จะทำให้คุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ อย่างมีความสุข แต่ถ้าเกิดว่าคุณตัด- ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เนาะกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ก็อยากจะมาสื่อสารบอกว่าการให้อภัยนี้นะคะ ให้อภัยกันแล้วมันก็จะเอ่อ แล้วก็ให้พยายามเรียนรู้ค่ะ เอาบทเรียนต่างๆเนาะที่มันเคยผิดพลาดในอดีตนะคะ มาใช้เป็นประสบการณ์นะคะ เพื่อจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ ให้ข้อคิดกับคุณค่ะ ขอข้อคิดนะคะ คำแนะนำกับชาวสิงห์ว่าตอนนี้ชาวสิงห์ควรทำอย่างไรดีคะ ความผิดพลาดนะคะ เปรียบเสมือนขั้นบันไดค่ะ แล้วก็ โทษค่ะ ออกมาสองใบ จงเชื่อในเซนส์นะคะ ของตนเองค่ะ แล้วก็อย่าตำหนิใครเลยค่ะ อันนี้นะคะทั้งหมดนะคะก็เป็นเรื่องราวความรักนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องค่ะ ขอให้คุณนะคะ สมหวังในความรักประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินด้วยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ